ความลับที่ทำให้ร้านเจ๊เนี่ยมีกำไรเยอะไง
มันทำยังไงเหรอคะเจ๊
ดูนี่เลย
มันจะกินได้เหรอคะเจ๊
กินได้สิ ลูกค้าไม่รู้หรอก
อืม โอ้ย
โด ล้างผักให้ป๊อปหน่อยป๊อปจะไปจัดร้านก่อน
แป๊บหนึ่งได้ไหมป๊อปขอเล่นเกมก่อน
มันใช่เวลาไหมล้างผักให้ไวเลยเดี๋ยวลูกค้าเข้า
โอ้ย โอ้ย
เจ๊คะ ที่นี่รับคนงานไหมคะ
ไม่รับหรอกจ้ะ
ป๊อป
อะไร
รับสักคนนี่จะได้มาช่วยงานโดโดทำคนเดียวเหนื่อยตาย
ไม่ได้โดเดี๋ยวมันก็รู้สูตรร้านเราหรอก
ต่อให้มันมีสูตรดีแค่ไหนเนี่ยมันไม่มีทุนมาเปิดร้านแบบเราหรอก ดูหน้าสิไม่น่าจะมีปัญญาเอาสูตรเราไปขายได้นะ
อืม จริงอย่างที่โดพูดอ่ะ
รับๆไปเถอะเราสองคนจะได้ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวก่อน เธอชื่ออะไร
ชื่อฝนจ้ะ
อืม ฉันชื่อเจป๊อป ส่วนเนี่ยผัวฉันชื่อโด เอางี้ ฉันรับเธอเข้าทำงานก็ได้ แล้วพร้อมทำงานวันนี้เลยไหม
พร้อมจ้ะ
อืม เอาของไปเก็บ นี่เดี๋ยวเจ๊นะจะสอนวิธีทำน้ำซุปต้องบอกเลยนะว่าเจ๊ไม่เคยสอนใครเลยอันนี้คือแบบความลับมากๆความลับที่ทำให้ร้านเจ๊เนี่ยมีกำไรเยอะไง อ่า
อื มมันทำยังไงเหรอคะเจ๊
ดูนี่เลยก่อนอื่นเราเอาน้ำเปล่าเทลงไปเยอะๆเลย จากนั้นใส่เครื่องเทศนิดเดียวอ่ะหลังจากนั้นเอาน้ำซุปที่เหลือจากเมื่อวาน เอาไปใส่ผสมเข้าไป ตามด้วยน้ำปลา อืมบีบไปเลย และนี่ขัดไม่ได้ ผงนัว ผงนัวนี่คือของจำเป็นก็ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่และใส่จนหมดซองเลย เอาให้หมดซองไปเลย และก็สิ่งสุดท้ายคือน้ำตาล นี่น้ำตาลนะก็เทเออ โคกหมดเลยฝนฝนไปเอาผ้าคีริ้วเอาผ้าคีริ้วมา จะเอาไปไหน
จะเอาไปทิ้งค่ะเจ๊
ไม่ต้องเอาไปทิ้งนี่เอามาใส่นี่เลยนี่ใส่น้ำซุปที่ทำไว้เนี่ยแหละ
เจ๊คะ มันหล่นลงพื้นแล้วนะคะ
โอ้ยมันไม่ได้หล่นลงพื้นมันแค่โต๊ะเองเห็นไหมแล้วก็ลงแค่แป๊บเดียวพยายังไม่เห็นหรอกเอาไปใส่ได้เลยนี่ถึงบอกไงว่าร้านเจ๊นี่ประหยัดต้นทุนกำไรมันถึงเยอะแบบนี้อ่ะนี่เสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยว ฝนไปช่วยคุณโดล้างผักแล้วเดี๋ยวยังไงตรงนี้เจ๊จัดการเองแล้วเดี๋ยวเจ๊เรียกโอเคป่ะ อืมได้เสร็จแล้ว
ไป
คุณโดคะ เจ๊ป๊อปให้หนูเอาผักมาล้างค่ะ
เออโอเค ใส่กระมังเลยฝน
กะละมังไหนเหรอคะ
เนี่ยกระมังเนี้ย
เออแต่ว่า
มันคือกระมังล้างผัก เร็วๆใส่มา เดี๋ยวก็โดนเจ๊ดุหรอก เพื่อความรวดเร็วในการทำงาน เธอต้องทำอะไรให้มันเร็วๆเข้าใจไหม ในเรื่องเลย นี่ขนาดมาทำงานวันแรกนะเนี่ย ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ นี่เหรอ สูตรลับของร้านนี้ รับอะไรดีคะ
เอาเส้นเล็กลูกชิ้นหนึ่งที่ครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ครับ
เจ๊คะ เส้นเล็กลูกชิ้นหมูหนึ่งค่ะ
โอเครอแป๊บหนึ่ง อืม อืม
เจ๊หาอะไรเหรอคะ
ลูกชิ้นหมดอ่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปซื้อให้เลยนะคะ
เฮ้ยไม่ต้องไปหรอก
เออเจ๊คะ
หึ
นี่มันเศษอาหารนี่คะ
ใช่ทำไมอ่ะ
อืมมันจะกินได้เหรอคะเจ๊
กินได้สิลูกค้าไม่รู้หรอกเอา เอาเสร็จละ ไป
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ยน่ากินจังเลยครับ ลูกชิ้นลูกเบ้อเริ่มเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าอย่าเพิ่งกินนะคะ
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
เอ่อ ไม่มีอะไรครับ
เออลูกค้าจะรับเป็นน้ำดื่มอะไรดีคะ
ผมขอเป็นน้ำเปล่าแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ อย่าเพิ่งค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ
นางฝนแกเป็นบ้าอะไรเนี่ยลูกค้าจะกินก็ไม่ได้กินสักที
ลูกค้าอย่ากินเลยนะคะมันสกปรกอะค่ะ
นี่นางฝนแกพูดบ้าอะไรของแกฮะ
นี่มันยังไงครับเนี่ย
เชื่อเถอะค่ะอาหารร้านเนี้ยสกปรกน้ำที่ล้างผักก็เอาน้ำล้างเท้ามาล้าง น้ำซุปก็เอาของเก่า ส่วนลูกชิ้น ก็เอามาจากถังขยะอะค่ะ
เฮ้ยนางนี่วอนจะละ ฉันไล่แกออก
คุณไม่ต้องไล่ฉันออกหรอกค่ะ ฉันออกแน่ใครอยากจะอยู่อาหารที่ทำให้ลูกค้ากินก็สกปรก
ไม่จริงนะคะลูกค้าไม่จริงนะคะนางนี่มันใส่ร้ายร้านฉันค่ะไม่จริงจริงๆนะคะลูกค้าหาอย่าไปเชื่อเลยนะคะ
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายนะคะ ทุกอย่างฉันถ่ายวีดีโอไว้หมดแล้ว คุณเตรียมปิดร้านได้เลยค่ะ
คุณทำถูกแล้วครับ ที่คุณซื่อสัตย์กับลูกค้า ถ้าผมกินเข้าไปเนี่ย ผมยังไม่รู้เลย ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผม แล้วก็กับลูกค้าอีกหลายๆคน ขายของแบบเนี้ย ผมว่าอย่าขายเลยครับ ปิดร้านไปเลยดีกว่า
คุณ คุณยังไม่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเลยนะ
ไม่จ่าย
โอ๊ย
เจ๊คะ หนูขอลาก่อนนะคะ หนูขอแนะนำให้เจ๊ปิดร้านไปได้เลยค่ะ อย่าให้เด็กอย่างหนูต้องสอนเลยนะคะ
นางฝนนางลูกจ้างพวกแกคนเดียวเลยทำให้ร้านฉันเป็นแบบเนี้ย
ป๊อปเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เพราะตัวคนเดียวนั่นแหละขี้เกียจสันหลังยาวอ่ะต้องมารับนางฝนมาจ้างแบบเนี้ยแกรู้ไหมว่ามันแฉความลับของร้านฉันมาหมดแล้วอ่ะมันทำให้ร้านของเราเป็นแบบนี้มันพังไปหมดแล้วก็เพราะตัวคนเดียวเลยอ่ะ
นี่ มันไม่ใช่เพราะโดคนเดียวนะมันเป็นเพราะป๊อปแหละทั้งสกปรกแล้วก็มักง่ายอ่ะ
เพราะโดนั่นแหละใครอะทำไปจบกันละมั้งฮะไปเอาไปเอาไป ไป
ฉันสั่งให้พวกแกพักแล้วเหรอ ถ้าฉันยังไม่ได้สั่ง พวกแกสองตัวก็ไม่มีสิทธิ์พัก
ค่าแรงเดือนเนี้ย เจ๊ก็ยังไม่ให้หนูเลย ให้ค่าแรงหนูสักหน่อยก็ยังดีนะคะเจ๊
อยากได้นะใช่ไหมเงินแค่ไม่กี่พัน
ครบกำหนดวันสิ้นสุดสัญญาเช่าแล้วนะครับ ถึงเวลาที่พวกคุณต้องชำระค่าเช่างวดสุดท้าย แล้วก็คืนร้านครับ
ได้โปรดเถอะนะคะ ถ้าคืนร้านตอนนี้ พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำมาหากินอะไรด้วยค่ะ
แต่ว่าน้องของผมเขาต้องกลับมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
ได้โปรดเถอะนะคะ ขอเช่าต่ออีกหกเดือนก็ได้ค่ะ
ผมคงให้เช่าต่อได้อีกสามเดือน หกเดือนคงไม่ได้
งั้นสามเดือนก็ได้ค่ะ
ค่าเช่ามันสามหมื่นไม่ใช่เหรอครับ ทำไมพวกคุณจ่ายแค่หมื่นเดียวล่ะครับ
เออแม่คะ ฝนขอโทษนะคะ ที่เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมก่อน งั้นฝนไม่เรียนแล้วก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฝนไปขอเงินคืน แล้วเอาเงินมาจ่ายค่าเช่านะคะ
โถ ลูกฝน ทำไมถึงเป็นเด็กกตัญญูแบบนี้ล่ะลูก ยอมช่วยแม่ ไม่เรียน ต้องเอาเงินมาจ่ายค่าเช่าแทนแม่
ไม่ต้องหรอกครับ ค่าเช่าที่เหลือก็ค่อยทยอยจ่ายละกัน
ต้องขอบคุณคุณนีเวียมากเลยนะคะ คุณนีเวียนี่มีเมตตากับลูกนกลูกกาแบบพวกเรา
เอาเป็นว่าตกลงตามนี้นะครับ
เจ๊คะเจ๊คะคือหนูขอเบิกเงินได้ไหมคะเจ๊
และฉันจะไปเอาจากที่ไหนมาให้เธอล่ะ ฉันเพิ่งจ่ายค่าเช่าไปเมื่อกี้เอง
คือแม่หนูเข้าโรงพยาบาลค่ะเจ๊ต้องใช้เงินด่วนเลยนะคะเจ๊
ค่ารักษาแม่เธอเท่าไหร่หรอ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
แม่คะฝนสงสารฟิวจังเลยค่ะ เราไปกู้นอกระบบมาให้ฟิวกันดีไหมคะ
ไม่ต้องไปกู้หรอกครับ ถือว่าผมช่วยนะครับ รีบเอาเงินไปรักษาแม่เถอะ
ขอบคุณนะคะที่กรุณา งั้นเดี๋ยวหนูขอไปโทรหาแม่ก่อนนะคะ
งั้นฉันขอตัวนะ
ฮัลโหลค่ะแม่ มีคนใจดีให้ค่ารักษาพยาบาลแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวฟิวจะรีบโอนไปนะคะแม่ นี่คุณฝนคะ นี่มันเงินที่คุณนีเวียให้ฟิลนะคะ
นี่มันเงินฉัน แกเป็นแค่ลูกจ้าง ไม่ต้องเอาหรอก
ก็เขาให้เงินหนูไปรักษาแม่ พวกคุณก็เห็นอยู่
นี่ พวกฉันอุตส่าห์เล่นละครเพื่อที่จะได้เงินนี้มา ถ้าไม่ได้พวกฉันเนี่ยมีเหรอว่าเขาจะให้เงินแก เพราะฉะนั้น แกเอาไปแค่พันเดียวก็พอ
เอาไป
แต่เจ๊คะ หนูต้องเอาเงินไปรักษาแม่จริงๆนะคะเจ๊ ค่าแรงเดือนเนี้ย เจ๊ก็ยังไม่ให้หนูเลย ให้ค่าแรงหนูสักหน่อยก็ยังดีนะคะเจ๊
นางนี่ ก็แม่ฉันบอกว่ายังไม่มีไง
ก็เงินนี่ไงล่ะคะ แบ่งมาให้หนูสิคะเจ๊
นางนี่มันรู้มาก อยากได้นะใช่ไหมเงินแค่ไม่กี่พันเนี่ย เอาให้มันไปสองพัน ได้ค่าแรงแล้วอะ ก็รีบไปทำงานซะ
แม่คะ แบบนี้ก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าเช่า แถมยังได้กำไรมาอีก สองพัน เลยนะคะแม่
ก็ใช่นะสิลูก เออนี่ อีกสักพักหนึ่งอะ จะมีคนงานมาเพิ่ม ฉันจะให้เข้ามาช่วยในครัว เธอคอยสอนงานมันด้วยละกัน ฉันกับลูกจะไปช้อปปิ้ง
ค่ะ
ไปกันเลยไหมคะแม่
ไปสิลูก
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เปล่าหรอกเราเป็นลูกจ้างชื่อกิจที่เจ๊เข้านัดมาวันเนี้ย
อ๋อ เราชื่อฟิลนะ เดี๋ยวตามเรามาในครัวนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าต้องทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวสิฟิว เราซื้อส้มตำมาเราเอาเข้ามากินในนี้ได้ไหม
ได้สิ แต่ว่าต้องรีบกินหน่อยนะ เดี๋ยวเจติ๊กกับลูกสาวของเขากลับมาจะว่าเอา
นี่ก็เที่ยงแล้วอะเธอกินข้าวยัง กินด้วยกันไหม
อืม โอเค งั้นไปกินข้างในนั้นนะ เพราะว่ามีโต๊ะสำหรับคนงานแบบพวกเราอะ ไป
อืม
อะไรเนาะ
อืมอร่อย
หืม อีพวกลูกจ้าง ฉันกับแม่ไม่อยู่แค่แป๊บเดียว แกมานั่งกินส้มตำกัน สบายใจเลยนะ
ที่นี่มันเป็นเวลาพักเที่ยงของพวกเรานี่คะ
ฉันสั่งให้พวกแกพักแล้วเหรอ ถ้าฉันยังไม่ได้สั่ง พวกแกสองตัวก็ไม่มีสิทธิ์พัก
ขอโทษครับผมชวนฟิวกินเอง
เด็กใหม่มาวันแรกก็สร้างเรื่องเลยนะ
ก็ได้ ฉันถือว่าแกมาวันแรก ฉันยังไม่เอาเรื่อง รีบเก็บของแล้วก็รีบไปทำงานต่อซะ ลูกฝน แม่ว่าเราเข้าไปข้างในกันเถอะ ตรงนี้มันร้อน เหม็นสาบพวกลูกจ้าง
ค่ะแม่ พวกแกสองตัว รีบเก็บของแล้วก็รีบไปทำงานซะ
ฟิล ครอบครัวนี้เขาเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ เป็นแบบนี้มาตั้งนานแหละ ใจร้ายยังกับอะไร
แล้วทำไมเธอถึงทนล่ะ
ก็ฉันน่ะไม่มีทางเลือกอะดิ ต้องเอาเงินไปรักษาแม่อะ
เห็นชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าสองแม่ลูกนี้ใจบุญชอบช่วยเหลือคนยากไร้ไม่ใช่เหรอ
ใจบุญอะไร เล่นละครทั้งนั้น พอเจ้าหนี้มาทวง ก็ทำตัวน่าสงสาร เนี่ยที่จริงแล้วอะใจยักษ์ใจมารสุดๆ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
นี่นายรู้แล้วอะก็เงียบไว้นะ อย่าไปบอก ไม่งั้นอะฉันอะโดนเล่นงานแน่ ไปช่วยเก็บโต๊ะจะได้ไปทำงาน พับเลยอันเนี้ย ครับ นี่อย่างนี้สิ
คุณนีเวียโทรมา ฮัลโหลค่ะ คุณนีเวีย อะไรนะคะ จะเข้ามาที่ร้านเหรอคะ อ๋อ อยู่ร้านค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนีเวียจะเข้ามาที่ร้านอีกทำไมนะ
นั่นน่ะสิแม่ เมื่อเช้าก็เพิ่งมา
แต่เข้ามาก็ดีเหมือนกัน อยากมีเงินใช้อีกสักหมื่นไหมล่ะ
แม่อย่าบอกนะ
ฟิล
ค่ะเจ๊ติ๊ก
ไปตามกลิ่นมาให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ
แม่เตรียมแว่นก่อน กิจ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ย คุณนีเวียจะมาหาฉัน ฉันจะจ้างให้เธอเล่นละคร ฉันจะให้ค่าจ้างร้อยหนึ่ง เอาไหม
ผมไม่เอาแล้วครับ ผมเล่นละครไม่เป็น
สงสัยร้อยเดียวคงไม่พอละมั้ง งั้นเดี๋ยวฉันให้สามร้อยเอาไหม
เล่นละครอะไรเหรอครับ
คุณนีเวีย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พวกเรากำลังทำการตลาด เล่นละครให้ลูกค้าดู
หรอครับ คิดว่าจะเล่นให้ผมดูซะอีก
ไม่ใช่หรอกค่ะ ว่าแต่คุณนีเวียมีธุระด่วนอะไรเหรอคะถึงได้มาหาพวกเราอีก
ผมจะยกเลิกสัญญาทั้งหมด แล้วเชิญคุณสองแม่ลูกออกจากที่นี่
ทำไมล่ะคะคุณนีเวีย
น้องของผมเขาต้องการร้านคืนเขาไม่อยากให้ที่นี่เสื่อมเสียไปมากกว่านี้
หมายความว่าไงคะ
มีคนบอกว่าคุณชอบเล่นละครให้ดูน่าสงสาร เอาเปรียบคนงาน
นางฟิล แกบอกเหรอ นางลูกจ้างทรยศ
แกใช่ไหม ที่ไปบอกคุณนีเวีย ว่าเงินที่เขาให้มา ฉันเอาไปหมดแล้วให้แกแค่สามพัน
คือไม่ได้บอกนะคะ
ผมบอกเองครับ
อ๋อที่แท้ก็เด็กใหม่นี่เองแสไม่เข้าเรื่องสะเออเอาเรื่องของเจ้านายไปพูด
เขาเป็นน้องชายผมเอง
ฮะ ฝนกับแม่ขอโทษนะคะให้อภัยฝนกับแม่ด้วยนะคะ
คุณนีเวียคะ อย่าให้พวกเราออกไปเลยนะคะ ให้พวกเราอยู่ต่อเถอะขอร้องละค่ะ
นะคะ นางฟิล แกสนิทกับคุณกิตไม่ใช่หรอมาช่วยฉันพูดสิ
คุณกิตคะ ไล่สองแม่ลูกนี้ออกไปเลยค่ะ แต่ให้ฉันทำงานด้วยนะคะ
นางนี่ พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ นางขี้ข้าทรยศ
ฉันยอมทรยศค่ะมีเจ้านายเอาเปรียบใจยักษ์ใจมันแบบพวกคุณฉันขอไม่จงรักภักดีดีกว่าค่ะ
พวกคุณรีบออกไปเถอะก่อนที่ผมจะเอาตำรวจมาไล่ ส่วนเธอ ช่วยงานน้องชายฉันต่อนะ
ขอบคุณนะคะ